เกม No Limit ภูมิใจเสนอ โทนี่จาต้มยำกุ้งเดอะเกม
โทนี่จาต้มยำกุ้งเดอะเกม สวัสดีครับผมเพิ่งขาแดน SPD ในเกม
พิเศษภาษาไทยโดยพันธมิตร และดาพนมวีระ
โทนี่จาต้มยำกุ้งเดอะเกมฮะ นะครับโทนี่จาต้มยำกุ้งเดอะเกมก็เป็นเกมไทยนะฮะ มาเล่นเกมไทยไม่เอาวันนี้มาดู intro ของเพลงก่อนครับ กดข้ามไม่ได้เลยต้องดูเพลงให้จบ อืม หัวคำภาษาครับ อ่าพระเอกเราฮะ โทนี่จาของเรา
Stage หนึ่งณหมู่บ้านช้าง
ณหมู่บ้านช้าง
เออเจ้าขามไปเอาพ่อใหญ่กับเจ้าขอนกลับบ้านเราได้แล้ว นี่มันก็ค่ำแล้ว
เอ้า ก็ขอนมันสิไปไสอะพ่อ
ภาษาไทยล้วนๆฮะและพี่จะพากย์ตอนพี่เล่นเท่านั้น เก็บช้างก่อนครับ ซิลเวอร์ ช้างซิลเวอร์เป็นการเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มพีของเรา พอใหญ่ฮะ พอใหญ่เราฮะนะ สองข้อครับ ช้างสีทอง เป็นการเพิ่ม ค่ามวลข้อสามนะครับ โอเค โหลดดิ้งครับ
ให้น้องเข้ามาทำอะไรในที่ของเสียวะ ใช่
ผมมาตามภาษาของผมอะพี่
เฮ้ยช้างอะไรว่าจะมาเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ได้ เอ็งรีบไปดีกว่า เดี๋ยวเจ็บตัวหมอไม่รับเย็บนะเว้ย
ศพยังไม่สวยเอาแน่
เอามีเดี๋ยวนี้ครับมีเรื่องนี้ครับอืม อืม เออเออเออ เออเออเออ อ่ะสะพานขาดไปไม่ได้ ต้องหาไม้มาต่อ ฮะ ตรงนี้ครับ อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมโดนนิดเดียวฮะไม่เป็นไร เออ มาปราสาทหินครับ เออเออเออ เออเออ เออเออเออ เออ เออ ไปเข้าไปที่ปราสาทหินกันครับ เข้าไปปราสาทใดแล้วน้องไม่ใช่ อ่าเก็บของเก็บของ เก็บของอะไรเก็บช้างเออ เอาทอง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 อะไร เออโอ้โหนี่ทำมือก็เออเรียบร้อยฮะ พระเอาปราสาทหินด้วยเดี๋ยวปราสาทแดกไม่ใช่แล้ว เฮ้ยพี่ก็เล่นอะไรของพี่เนาะ เล่นมุกฮะเล่นมุกง่ายๆเล่นมุกหน่อยเล่นมุกหน่อย ใครน้องขำหน่อยมีมุกมีมุกเล่น อะไรนะ โอเค นะดูต่อฮะ ถ้าวิ่งหนีเลยไหมเอ้ยสู้มัน ปล่อยมันดิเอ้ยโหโอ้ นี่ นี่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  อ่ะ ช้างทอง เออเออเออ เอ้ย เออ เออ เออโอ้ยเออนี่ อ่ะ เฮ้ยลืมลืมไม้ ลืมไม้ฮะโอเคลืมไม้แล้ว เออยังไม่ไม่เห็นแบกไม้เลย ผมไม่เก็บไม้เสร็จแล้วไปหาดีกว่าเดี๋ยวดูนะดูนะ เดี๋ยวไปดูนะ ไปที่ความสะอาดนะ กดนิ่ง โอ้แม่งเกิดอย่างเงี้ยสปอนชิบหายเลย เอาแล้วขึ้นมา อ่ะเรียบร้อย ไป กดค้าง กดค้าง ไป โรลลิ่ง ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา อ่าวิ่งมาที่สะพานครับ เออ เออเออ เออเนี่ยไป มีไปได้ครับมีไปได้ เดี๋ยวเจอขอแล้ว มาทำไมเออ โอ้โห เฮ้ยตัวดำเมื่อกี้มาตัวเดียวทำไม แย่ล่ามเป็นทหารเจ้า ไม่ใช่แล้วคนละเกม เขาเล่นอยู่เรื่อยแล้วพี่ตอนเนี้ย โอเคเก็บ โอ้โอ้ย เออนี่ครับ เออนี่ไป ต่อ เออโหเลื่อนเลื่อนไปเกือบก็จะหมดอ่ะ โอ้มาเยอะ เออ เหนื่อยกับพวกมึงจริงๆมาเลยเยอะแยะไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยไง ฮะไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยไงวะ ฮะไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยเหรอเออ มา เก็บพอละอ่าคนนี้ยังไม่ตายไปไปต่อไปต่อต่อ อ่าเจอขอนแล้วครับ อ่าขอน
ตระกูลของเราดูแลรักษาช้างมาจากไหนแต่ไรแล้วขามเอ้ย ต้นตระกูลของเราเป็นถึงจาตุรังคบาท ทหารที่คอยดูแลรักษาช้างศึกในยามสงคราม ทหารจตุรังคบาทเป็นนักรบประจำแต่ละเท้าของช้างศึก เป็นทหารที่เก่งกล้า เวลาที่ดาบหลุดมือจะใช้วิชาต่อสู้ด้วยมือเปล่า เรียกว่ามวยคชสาร
อ่ะได้ท่าครับ
ฮิรันม้วนแผ่นดิน
เดี๋ยวมือแผ่นดิน
กุมพันแทงหอก
พันแทงห่อนะครับ
ปัดลูกทอง
ปัดลูกทอ
แง่ลูกคาง
แม่ลูกคาง
สองงานวันสงกรานต์
เตะสองครับ
พ่อขามได้นัดกับเสี่ยสุเทพไว้ที่ตลาด เอาละลุงช้างเนี่ยลักษณะดีนะใครๆก็คงอยากจะได้เอาไว้ ฉันขอซื้อไว้เลยจะดีมาก
อืมมันจะดีหรือเสีย ผมอยากเอาไปถวายที่กรุงเทพจะดีกว่าให้ผมไปเองเถอะเสีย
เฮ้ยลุงจะเหนื่อยไปทำไม ขายให้ฉันเถอะนะยังไงยังไงฉันต้องเอาไปกรุงเทพอยู่แล้ว
แต่ยังไงฉันก็จะไปด้วยนะเสีย